สวัสดี FC ห้องเรียนวัยเกษียณนะครับมทรอีสานนะครับ วันนี้ผมอาจารย์วิรกุลนะครับ แล้วก็ข้างๆแม่ทุมนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของหมูแดดเดียวกัน แม่ทุมครับอยากจะถามว่าหมูแดดเดียวเนี่ยมันทำยังไงบ้างแล้วทำไมเราถึงเอามาแปรรูปแล้วทำไมรสชาติถึงอร่อยอย่างเงี้ยครับมันดียังไงบ้างครับ
หมูแดดเดียวก็เป็นผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งของเนื้อสัตว์นะคะ นอกจากเราจะไปทำไส้กรอกทำ ผลิตภัณฑ์อย่างอื่นเยอะแยะแล้วอีก ในรูปแบบหนึ่งก็จะเป็นลักษณะหมูแดดเดียว ซึ่งเราสามารถเอาเก็บรักษาเอาไว้รับประทานได้นานค่ะ การเลือกซื้อหมูนะคะทำหมูแดดเดียวก็จะมีเนื้อส่วนสะโพกนะคะ แล้วก็เนื้อสันนอก เนื้อสันนอกจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ถ้าสะโพกนี่ก็จะเป็นก้อนแบบมนๆ ถ้าเราไปเห็นที่เขียงหมูมันจะออกกลมๆหน่อยนะคะ
อย่างหมูอย่างสีชมพูเนี่ยครับแม่จะเป็นหมูอ่อนหมูแก่หรือว่าหมูใหญ่ครับนี่ครับ
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นหมูไม่อ่อนมากแล้วก็เป็นหมูกำลังน่าทานนะคะ ถ้าหากว่าเป็นหมูแก่กว่านี้สีมันก็จะเข้มกว่านี้ ส่วนเนื้อแต่ละส่วนเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันเป็นสะโพกมันอาจจะอีกสีหนึ่งถ้าเป็นสันเนี่ยมันคือคล้ายๆว่าไม่ได้ใช้แรงงานใช่ไหมคะ เนื้อมันก็จะนุ่มแล้วก็เป็นสีชมพูอ่อนนะคะแต่ถ้าหากหมูแก่มันก็จะคล้ายๆเนื้อวัวเนื้อควายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วส่วนที่เราจะมาทำเนื้อแดดเดียวเนี่ยที่ดีที่สุดเนี่ยที่ราคาพอประมาณก็คือเนื้อสะโพกนะคะ ส่วนเนื้อสันก็จะแพงขึ้นมาอีกนิดนึง ส่วนเนื้อสันคอก็จะมีลักษณะมีมันแทรกตามกล้ามเนื้อนะคะ ส่วนขาหน้านี้ก็จะเป็นพวกเอ็นจะเยอะหน่อยนะคะ แล้วเวลาเราเอามาแล่เนี่ยจะแล่ยากก็จะเป็นลุ่งลิ่งนี้ สันคอก็ค่อนข้างแล่ยากเหมือนกัน แต่ก็ดีกว่าขาหน้าหน่อยนะคะ สันคอเนี่ยเป็นเนื้อที่แพงแล้วก็ลักษณะเนื้อที่ดีนุ่ม ถ้าเอามาทำเนื้อแดดเดียวเนี่ยก็อร่อยนะคะ
ทีนี้อย่าง แล้วเราจะแล่เนื้อหมูอย่างเช่นถ้าเป็นเนื้อสะโพกครับลายหมูจะทับกันไปทับกันมาเราจะแล่แบบไหน
เขาจะมีลายเนื้อของเขาเลย เขาจะมีส่วนเอ็นเนี่ยยืดกล้ามเนื้อเป็นมัดมัดมัดวิธีการแล่เนี่ยเราก็จะแล่ตามลักษณะของก้อนเนื้อเลย ถ้าเราแล่อย่างนี้ไปแล้วเนี่ยเพื่อให้ส่วนนี้มันเสมอกันเราก็ต้องเอามาแล่ตรงนี้ ถ้าเกิดเราแล่ไปเสร็จแล้วเนี่ยผังผืดตรงนี้มันก็จะเหลือเป็นผังผืดอย่างเดียวนะคะ การใช้มีดเนี่ยมีดก็ต้องบางแล้วก็มีดคมนะคะ
ครับ
กดตรงนี้นะคะ แล้วก็ แล่จากด้านล่างมาส่วนมากเขาก็จะแล่
ครับครับ ว่าเราจะได้ห่างจากมือเราครับปลอดภัย
ปลอดภัย แล้วข้อเราก็ต้องแข็งหน่อยนะคะ เขียงที่เราใช้สำหรับหั่นเนื้อหมูเนี่ยเราก็ต้องเป็นเขียงลักษณะหนา เพราะว่าเวลาเราหั่นเนี่ยมือเราจะได้ไม่ชน ถ้าเขียงบางมันก็จะชน
ครับไม่ชนขอบโต๊ะนะครับเนาะครับ
จะชนขอบโต๊ะนะคะ พอมันเสมอกันแล้วเราก็จะทำได้แผ่นใหญ่แรกๆเส้นมันก็อาจจะขาดเนื้อมันยังไม่เสมอนะคะ
ความหนาบางของเนื้อก็พอประมาณนะครับแม่ใช่ไหมครับ
พอประมาณค่ะบางมากๆมันก็จะแห้งเป็นเหมือนกระดาษหรือว่าเวลาเราทานมันก็จะ
ครับ ถ้าเวลาทานมันจะแข็งใช่ไหมครับ
มันจะแข็ง
ครับ
ต้องให้มันมีความหนาสักนิดนึง
นี่นะครับความหนาก็ประมาณสักไม่ถึงเซนนะครับความหนาประมาณครึ่งเซนนะครับก็เกือบเซนประมาณนี้แหละครับ
ครึ่งเซนกว่าๆแล้วก็จะได้ ถ้าจะให้ดีเราใช้เนื้อเนี่ยไปเข้าตู้เย็นให้มันเซ็ตตัวให้มันเซ็ตตัวสักหน่อยหนึ่งแล้วเรามาหั่นก็จะได้ง่ายนะคะจะหั่นง่ายขึ้นนะคะ
ครับ ก็จะหั่นง่ายขึ้น ครับ อันนี้เป็นริ้วเป็นริ้วนะครับแล้วก็ทีนี้ถ้าใครชอบหนาชอบบางก็
เป็นริ้ว
แล้วแต่เลยนะครับ
แล้วแต่ตามสบาย
ครับริ้วใหญ่ริ้วเล็กก็แล้วแต่เลยนะครับแล้วแต่ความชอบเลย ปึ๊บมาต่อไปเป็นการหมักแล้วนะครับแม่ทีนี้เครื่องปรุงนะครับแม่มีอะไรบ้างครับ
เครื่องปรุง ก็มีเกลือมีน้ำตาลมีซีอิ๊วขาวมีน้ำมันพืชมีน้ำปลาแล้วก็น้ำเปล่านะคะ
ครับ ครับ เราไม่ใส่กระเทียมไม่ใส่พวกนั้นใช่ไหมครับหรือไง
อ๋อถ้าเราใส่กระเทียมเข้าไปเนี่ยเวลาเราไปทอดเนี่ยกระเทียมไหม้แล้วหมูของเราก็จะไม่สุกนะคะ
ครับ ครับ
อันนี้อาจารย์ลองคนว่าเราจะทำให้เครื่องปรุงเนี่ย มันละลายได้ยังไงก็เอาเกลือเอาน้ำตาล
ครับ เอาผสมกันก่อนใช่ไหมครับ
ผสมรวมกันเลย
ครับ
น้ำปลาซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำมันพืชนะ
ครับอันนี้คือเราผสมกันก่อนแล้วค่อยเอาเทใส่เนื้อหมูใช่ไหมครับ
ผสมเข้าด้วยกันเลยน้ำเปล่าเพื่อที่จะละลายเครื่องปรุงต่างๆให้มันหมด เราจะเอาเป็นแผ่นเป็นริ้วนะคะไว้คนละข้าง
ครับ
เสร็จแล้วเราก็เอาเครื่องปรุงเทใส่
โอเคครับ
ด้านข้างนี้ อาจารย์จะเห็นไหมคะว่าน้ำเครื่องปรุงเนี่ยมันจะเยอะนะคะ
ครับใช่ครับ
แล้วเวลานั้นเราก็จะใช้หมูเนี่ยแปะแปะไปก่อนแปะแปะน้ำแปะแปะน้ำ
ครับ ให้มันชุ่มทุกแผ่นครับ
ให้มันทั่ว ให้มันทั่วไปก่อน
ครับ
เพื่อที่มันจะชุ่มเครื่องปรุงทุกแผ่นนะคะ
ครับ
รสชาติมันก็จะได้ซึมเข้าไป
อืม
อาจารย์ลองนวดดิ
อ่ะ นวดเลยนะครับ
ถนัดในการนวดหนุ่มๆเนี่ย
<laughs> ครับ นวดจนกว่าน้ำจะหมดเลยใช่ไหมครับ
นวดจนกว่าน้ำเนี่ยมันจะแห้งเข้าไปในเนื้อ
ครับ ซึมเข้าไปใน
ซึมเข้าไปในเนื้อ
เนื้อเลยใช่ไหมครับ
ในเนื้อเลย
เครื่องปรุงนี่ช่วยให้นุ่มไหมครับ
พวกเครื่องปรุงเนี่ยน้ำมันพืชเนี่ยมันก็จะช่วยซึมเข้าไปในเนื้อเพื่อที่ให้มันมีไขมันมันทำให้เนื้อนุ่ม
อืมครับ
น้ำมัน
ส่วนน้ำเราใส่เพื่อให้มันเครื่องปรุงซึมเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใจน้ำเนี่ยเพื่อให้ ละลายเครื่องปรุงต่างๆแล้วก็ให้ซึมเข้าไปในเนื้อ
อ๋อครับ ตอนนี้น้ำแห้งแล้วนะครับนี่ครับพออย่างนี้พอได้เลยนะครับ
และให้เสมอกันโอ้ ถ้า ได้แล้วให้จนน้ำแห้งเลยนะคะ
ครับ
น้ำแห้งเสร็จแล้วเราก็จะเอามาเรียงใส่
อันนี้เราต้องหมัก
เราหมักทิ้งไว้
ทิ้งไว้สักนานแค่ไหนครับ
ทำไมเราถึงไม่ตากเลยล่ะอาจารย์ว่า
มันยังแฉะอยู่ไหมครับหรือยังไงหรือให้มันเซ็ตตัวให้มันเครื่องปรุงซึมเข้าไปในเนื้อก่อนใช่ไหม
ถ้าเราตากเลยเนี่ยเครื่องปรุงเนี่ยมันยังไม่ซึมเข้าไปในเนื้อได้ดีข้างในมันยังไม่ถึงใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
มันก็เวลาเราตากแล้วเนี่ยถ้าเนื้อเราหนาหน่อยข้างในมันก็อาจจะเน่าเสียได้เพราะฉะนั้นเราก็จะเอามาเรียงทับแน่นๆอาจารย์ลองเรียงที่เอาเส้นเรียง
ยัง ครับ เรียงนะครับ เดี๋ยวรู้เรียงนะครับเอาแผ่นเรียงก่อนแล้วกันนะครับ
เอาแผ่นเรียงหมดแล้ว
อันนี้เวลาหมักเนี่ยเราหมักนานไหมครับแม่
ก็หมักไว้คืนนึงก็จะดีนะคะ
อืมครับเข้าเราหมักแช่เย็นไหมครับหรือยังไงครับ
หมัก เอาแช่เย็นด้วยต้องเอาเข้าตู้เย็นไว้นะคะ เพราะว่าเนื้อสัตว์เนี่ยกับความเย็นเนี่ยต้องเป็นของคู่กัน
แล้วอย่างนี้ถ้าเราไม่เรียงใส่กะละมังใส่ถ้วยอย่างนี้เราใส่ถุงพลาสติก
เราใส่ถุงก็ได้ใส่ถุงพลาสติกแล้วก็เราอัดแน่นๆบีบพยายามให้มันอย่าให้มันมีอากาศแล้วก็ร
มัดเลยใช่ไหมครับ ครับ คัรับ
ดไว้รัดแล้วเราก็อัด
หมักไว้หนึ่งคืนอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ต้ องอัดไว้เนี่ยให้แน่นๆ
ครับ
แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นไว้หรือว่าตู้แช่น้ำแข็งก็ได้ถ้าเราจะทำ
ครับ
เพื่อการค้าเนี่ยเราก็ต้องใช้ตู้แช่ใช่ไหมถ้าตู้เย็น
ครับ ใช่ครับใช่ครับอืม
ของภายในบ้านของเราก็จะไม่
ใช่ครับ
พอใช้นะคะเราก็จะนำไปเข้าแช่นะคะ
ครับ แช่เย็น
เข้าแช่เย็น
อืม
อันนี้เป็นเนื้อที่เราหมักไว้แล้ว 1 คืนนะคะที่อยู่ในตู้เย็นหรือว่า
แล้ว ครับ แช่เย็น
แช่ในถังน้ำแข็งแช่ถังน้ำแข็ง
อืม
แล้วเราก็จะนำมาเพื่อนำมาตาก
มาตากแดดใช่ไหมครับแม่ทีนี้ตากแดดเราตากนานไหมครับตากกี่ชั่วโมงตากกี่แดดนี่ครับ
อันแผ่นๆ แล้วเราต้องดูแดดด้วยนะคะว่าวันนั้นแดดจัดดีไหมถ้าแดดจัดเราก็ประมาณ4 ชั่วโมง
ครับแล้วไอ้ที่ว่าแดดเดียวเนี่ยคือนับกันหนึ่งวันไหมครับแม่หรือนับกี่ชั่วโมงประมาณ
สัก ก็ไม่ถึง1 วันหรอกค่ะถ้า1 วันแล้วมันจะแห้งมากเลย
อืมครับ
ถ้าแดดจัดๆนะคะ
แดดจะจัดนะครับแม่ครับ
ก็จะแห้งมาก
อืม
แล้วก็เลี้ยงอาจารย์เลี้ยง
นะ ผมช่วยเลี้ยงครับมาเลยครับ
แล่เก่งนี่นะเนี่ย
<laughs> ทีนี้การตากเนี่ยครับเราก็ตากธรรมดาเลยไหมครับหรือต้องยังไงบ้างครับที่
แล้วแต่ว่าเรามีอะไรเราก็ตากถ้าเกิดว่าเรามี
ครับ
ตู้สำหรับที่จะตากแบบพลังงานแสงอาทิตย์แล้วก็สามารถจะเอาไปตากได้
ครับ
ถ้าเราตากในตู้ปิดอย่างนั้นอ่ะมันจะใช้เวลาน้อยกว่าแต่ถ้าเราตากแดดธรรมดาเนี่ยมันก็จะช้าหน่อยนะคะเมื่อเราไปตากเนี่ยตากประมาณ2
ครับ ช้างหน่อยกว่า
ชั่วโมงแล้วก็ไปพลิกกลับอีกข้างหนึ่งนะคะเพื่อที่ให้ความแห้งมันเสมอกัน
อืมครับ เสมอเสมอกันใช่ไหมครับ
เสมอกัน
ใช่ครับอืม
ค่ะ ถ้าตากธรรมดาเนี่ยเราก็จะใช้วิธีเอาพลาสติกรองพื้นนะคะแล้วก็ใช้ผ้าที่เราทำเป็นกระโจมแล้วก็
รองพื้น อืม
เอาผ้าขาวบางมาคลุม
เราผ้าคลุมเลยได้ไหมครับไม่ต้องเสียกระจมได้ไหมครับอย่างนี้
ถ้าผ้าคลุมแมลงวันมันก็
อ๋อจะโดนใช่ไหมครับอ่า
ปกติเนื้อสัตว์กับแมลงวันนี้เขาจะชอบกันมากเลยนะคะ
ของคู่กันเลยใช่ไหมครับแม่
ถ้าหากว่าเราปิดไม่ดีเนี่ยมันก็สามารถที่จะไปเกาะแล้วไปไข่อะไรใส่ไว้ก็ได้นะคะ เราก็เอาไม้ส
สามขา
ามอันนะคะมาทำเป็นสามขาแล้วเราก็วางนะคะ ให้เป็นเหมือนกระโจมแล้วเราก็จะใช้ผ้าขาวบางเนี่ยหุ้มอีกทีหนึ่งนะคะ หุ้มให้มิดอ่ะ
อ่า นี่นะครับแม่ หุ้มปิดแมงวันเนาะจะไปเปลี่ยนแรงใช่ไหมครับ
แมงวันแล้วก็เก็บชายผ้าให้ดี
โอเค อืมครับ
เพราะว่าอย่างนั้นมันก็จะเข้าได้นะคะ
อืมครับ
ชายผ้าเสร็จแล้วเราก็นำไปวาง ตามร้านที่เราทำไว้นะเป็นร้านนะ
ครับ ครับ อืมบนแคร่บนนั้นก็ได้นะแม่นะใช่ไหมครับอืมครับ
บนแคร่บนอะไรก็ได้
ครับ
แล้วตากแล้วเราแต่เราอย่าลืมไปกลับแล้วกันเราตากแล้วเราก็ไปกลับ
ครับครับ ครับอืม
ข้างให้มัน แห้งเสมอกัน
ให้มันแห้งแห้งเสมอเสมอกันนะครับครับ
แห้งเสมอกันฮะ
อืมครับวกกลับไปนะครับแม่เมื่อลืมเมื่อตอนแรกๆลืมเลยหมูเนี่ยเราต้องล้างก่อนไหม ความสะอาดก่อนไหมครับ
โอ้ หมูเราจะได้เป็นก้อนมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้าหากว่าให้ดีเพื่อที่ไม่ให้น้ำมันออกเยอะเราใช้ผ้าเนี่ยผ้าขาวบางนี้ก็ได้
ครับ
ชุบน้ำแล้วก็เช็ดก้อนเนื้อให้สะอาดนะมันจะได้ไม่มี
เช็ด อ่าครับ มันจะไม่ได้มีน้ำเข้าไปซึมเข้าไปเยอะใช่ไหมครับครับ
ผง ไม่มีน้ำซึมเข้าไปเยอะ
อืม
แล้วมันก็สามารถที่จะซึมเครื่องปรุงเนี่ยเข้าไปได้ดีกว่า
ครับ
ได้ดีกว่า
อืมครับโอเคครับทีนี้เราก็เอาหมูไปตากเลยนะครับ
อันนี้ไปตากค่ะ
จะได้ไม่เห็น โอเค โอเคครับแม่ทีนี้วาร์ปมาแล้วนะครับทีนี้เราได้หมูที่ตากแดดมาแล้วนะครับเป็นหมูแดดเดียวมาแล้วทีนี้เก็บนะครับแม่เราเก็บยังไงเก็บแบบ
หมู แดดเดียว วิธี
เราใส่ถุงพลาสติกถุงร้อนมัดปากเก็บได้ไหมหรือต้องใส่ถุงซีลครับยังไงครับ
อ๋อ ถ้าเรา ถุงธรรมดาเนี่ยเราซื้อมาแล้วเราก็ต้องทอดได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เราจะมาเก็บไว้มันก็จะไม่อร่อยแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเก็บไว้ให้ได้นานเนี่ยเราจะต้องใช้ซีลแบบสูญญากาศ
ครับ
แล้วเวลานำไปจำหน่ายหรือว่าคนที่เอาไปรับประทานนี่สามารถที่เอาไปเก็บไว้ตู้เย็นธรรมดาได้
อ๋อครับครับแต่ถ้าเราเก็บใส่ถุงธรรมดาเนี่ยถุงร้อนถุงเย็นธรรมดาเนี่ยเก็บเพื่อทานวันสองวันนี้ใช่ไหมครับ
เพราะว่ามันไม่มีอากาศ เพื่อทานเร็วอ่ะไม่ต้องนั้นแต่ถ้าหากอีกทีนึงถ้าจะเก็บให้นานเราก็ต้องใช้แช่ฟรี
อืมครับ อืมครับ
ซไว้
ครับ
มันก็เราก็สามารถที่จะยืดอายุการเก็บไปอีกนิดนึงแต่ถ้าหากว่าเราจะเก็บเพื่อขนส่งอะไรต่างๆเนี่ย
อืมครับ ครับ
เราก็ควรจะบรรจุแบบสูญญากาศ
ครับ
บรรจุ
งั้นลองเลยนะครับลองวันนี้เราบรรจุแบบสุญญากาศดูนะครับ
ถ้าได้แล้วกดอันนี้สิ
โอเคอันนี้
ซีนได้สวยงามมากนะคะ
นะครับอันนี้
อันนี้ถ้าเราจะขนส่งก็ง่ายนะคะ
ครับแม่ ครับ
ไปเนี่ยเวลาคนสั่งทางออนไลน์แล้วก็สามารถขนส่งได้เลยค่ะ
ส่งได้เลยใช่ครับแล้วก็ โอกาสที่จะแตกที่จะรั่วก็ไม่มีนะครับ
ก็ไม่มีค่ะ
ครับครับ ทีนี้ก็มีโลโก้มาด้วยนะครับติดสักหน่อยโฆษณาครับFC ท่านไหนสนใจสั่งซื้อได้เลยนะครับ เปิดออเดอร์ยังครับ <laughs> นั่นเลยกันไป นี่เป็นพันนะครับ โอเคนะครับวันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ หมูแดดเดียวแล้วนะครับ สำหรับ EP นี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณแม่ปทุมนะครับซึ่งเป็นวิทยากรของเราวันนี้ครับเป็นวิทยากรในเกษียณนะครับขอบคุณมากครับแม่ปทุมครับขอบคุณครับครับขอบคุณ
ค่ะ
FC นะครับห้องเรียนวัยเกษียณมทรอีสานนะครับที่ให้เกียรตินะครับเข้ามารับชมนะครับซึ่งทาง ห้องเรียนวัยเกษียณของเราเนี่ยนะครับยังมีองค์ความรู้อีกหลายบทเรียนนะครับที่รอพวกเราเข้ามารับชมนะครับมาเรียนรู้กันนะครับในครั้งนี้ก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ